Bass in your face.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอธอร์ออโต้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีรถกระบะนะครับ ราคาเบาๆราคาถูกๆนะครับ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ มานำเสนอคุณลูกค้า 1 คันนะครับ และที่สำคัญคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านนะครับ ที่ลูกค้าเนี่ยขับเข้ามาขายหน้าร้านนะครับ ถ้าซื้อสดคันนี้ไม่มีแวตด้วยนะฮะใครที่กำลังมองหารถกระบะดีๆนะครับ ปีไม่ลึกมากนะฮะ ไม่เยอะมากนะครับ และได้เป็นรถบ้านโครงสร้างเดิมนะครับ ห้ามพลาดคันนี้เลย สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะฮะหรือว่าอยากเข้ามาดูรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้นะครับ บริษัทธอร์ออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์เลย ร้านเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถ Toyota Vigo โฉมหน้าแชมป์นะครับ ปี 2015 นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ รถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเปิดขายอยู่ในราคาเพียง 379,000 บาทนะครับ เป็นรุ่น 2.5 ตัว E นะฮะ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ กระบะแคปเตี้ยวีโก้ปี 2015 โฉมหน้าแชมป์ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ สีขาวนะครับ คันนี้ได้เป็นสีขาวนะครับอินเตอร์คูลเลอร์โฉมหน้าแชมป์นะครับ ปี 2015 แท้ๆจากโรงงานเลยนะครับ กระจังหน้าเส้นบนจะเป็นโครเมียมดีไซน์สวยงามนะครับ และ 3 เส้นด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ เลขทะเบียน 1ทผู้เฒ่าบใบไม้ 9233 กรุงเทพมหานครนะฮะ ได้ป้ายนี้ใช้งานกันเลยนะครับผม ส่วนชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเดิมจากโรงงานนะครับ แต่ว่าไฟด้านในเนี่ยทางเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์แบบลูกแก้วให้แล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าในเรื่องของความสว่างเนี่ยรับรองนะครับ สวยมากแล้วก็ให้ความสว่างมากเป็นไฟโทนสีขาวนะครับผม และก็ในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ชุดเดิมโรงงาน ติดไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะฮะภาษีพรบเดี๋ยวเราต่อให้ใบนะคะภาษีเก่าหมดวันที่ 14 กันยายน 2566 นะ ก็ตัวนี้มีประกันภัยรถยนต์ติดรถอยู่นะครับผม แล้วก็ในส่วนของกระจกเนี่ยก็จะมีตาปั๊ม toyota ทุกบานนะครับ ตาปั๊มดำเดิมจากโรงงาน กระจกเดิมไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน มีคิ้วกันสาดมีฟิล์มให้พร้อมนะ สำหรับตัวล้อและยางนะครับคันนี้เนี่ยช่วงล่างนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยเขาจัดทรงมาให้แล้วเป็นแม็กขอบ 18 นะครับคันนี้นะฮะแต่ว่าตัวยี่ห้อแม็กอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่ก็จะเป็นแม็กสีดำนะครับ6ก้านนะปัดเงาด้วยสีเงินตรงขอบเล็กน้อยนะครับตัวแม็กก็มีร่องรอยการปีนฟุตบาทมาบ้างนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกระบบเบรก ABS นะสำหรับคันนี้ส่วนยางเนี่ยเป็นยางแม็กซิสนะครับคันนี้ยางปี 2018 สัปดาห์ที่ 29 นะครับตัวยางเนี่ยเดี๋ยวเราดูให้นะครับผมรหัสยาง 235/50 ZR18 นั่นเองนะครับล้อแม็ก5 รูนะครับเครื่อง 2005 ดีเซลนะส่วนโครงสร้างซุ้มล้อนะครับผม ก็จะเป็นของเดิมโรงงานนะครับรอยซีลรอยเชื่อมหัวน็อตเม็ดอาร์ตเดิมเบ้าโช้คเดิมแท้ศูนย์นะครับใครที่สนใจคันนี้นะสำหรับ Toyota Vigo หน้าแชมป์นะครับตัวเตี้ย Smart Cab เปิดได้ปี 2015 นะครับราคา 379,000 บาทซื้อสดไม่มีแวตนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับเป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับยังเป็นตัวหลอดไส้นะแล้วก็โลโก้เนี่ยที่อยู่ติดด้านข้างตัวรถทั้งสองฝั่งก็ยังอยู่ครบถ้วนสภาพสมบูรณ์มือเปิดได้เป็นโครเมียมกุญแจเป็นตัวดอกไขนะครับแต่ว่าเป็นตัวกุญแจรีโมทเรียบร้อยนะครับสามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้นะครับแล้วก็สามารถส่งสัญญาณเตือนภัยได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างประตูกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับ มาดูประตูนะครับ ประตูเดิมน็อตเดิมนะครับสีไม่มีผิดเพี้ยนหัวน็อตไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดรอยขันนะครับโครงสร้างเดิมๆรับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะฮะตัวเม็ดอาร์คนะครับกระดูกงูต่างๆนะครับเม็ดอาร์คหุ่นยนต์นะครับเรียงสวยทุกเม็ดนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับผมใครที่สนใจคันนี้เนี่ยสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ warranty หลังการขายให้อีก1ปีเต็มนะครับใช้งานกันยาวๆนะครับภายในจะเป็นโทนสีเบจนะครับตัดกับสีดำนะเดี๋ยวเราดูรอบตัวรถก่อนเดี๋ยวผมพาดูด้านในนะครับผมโครงสร้างเดิมๆเครื่องยนต์ดีเซล 2005 นะฮะสำหรับคันนี้ ส่วนด้านหลัง นะครับฝาท้ายเดิมนะครับมีไฟเบรกดวงที่3แบบ LED มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับผมส่วนโลโก้นะครับที่ติดมากับตัวรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์เป็นตัวรุ่น E หรือว่าตัวรองนั่นเองนะครับเป็นตัว Hilux Vigo ตัวหน้าแชมป์โลโก้ต่างๆอยู่ครบถ้วนสภาพสมบูรณ์นะคันนี้ไม่มีกันชนหลังมาให้นะครับทางเจ้าของเก่าเขาน่าจะถอดออกไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายเนี่ยเป็นของเดิมติดมากับตัวรถเป็นตัวหลอดไส้นะครับไม่มีรอยแตกนะสำหรับคันนี้แล้วก็ในส่วนของปลายท่อคันนี้นะครับทางเจ้าของเก่าเขาก็ทำปลายท่อมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในเรื่องของความดังของตัวเสียงเนี่ยไม่ผิดกฎหมายนะคันนี้ไม่ผิดกฎหมายอยู่ในเดซิเบลของ ถูกต้องตามกฎหมายอยู่นะครับก็สามารถเข้าตรวจลงตรวจตรอได้ปกติเลยนะครับผม แม็กไลเนอร์ด้านหลังนะครับ สวยๆเดิมๆไม่มีรอยแตกนะครับร่องรอยการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าไม่เยอะนะครับ ก็เป็นแม็กไลเนอร์ที่ติดมากับตัวรถส่วนโครงสร้างรอยซีลนะครับ ด้านหลังหัวน็อตเม็ดอาร์ตเนี่ยก็ยังคมสวยเหมือนเดิมนะครับผมฝาท้ายเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตเนี่ยฝาท้ายไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดนะครับ ไม่มีคราบสนิมนะครับสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะครับ ในส่วนของ Toyota Vigo นะครับ หน้าแชมป์ตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัวแคปเปิดได้ปี 2015 ราคาเบาๆนะครับ ก็เป็นรถที่สามารถนำไปประกอบกิจการส่วนตัวได้นะครับ ใครค้าขายหรือว่าอะไรอย่างนี้ตัวนี้ก็ยังโอเค หรือว่าจะซื้อไปติดคอกติดตู้นะครับ วิ่งงานก็สามารถทำได้นะครับผม มาดูด้านในกันนะครับ มาดูด้านในกัน เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลย คันนี้มาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ ไมล์ไม่เยอะนะ ไมล์แท้นะครับผม คันนี้ไมล์155,216 โลนะครับ ไมล์แท้นะครับ เป็นตัวรองท็อปรุ่น E นะครับ คอนโซลเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับสีเบจ หน้าจอยังเป็นวิทยุ CD ธรรมดาอยู่นะครับ แต่ว่าสามารถเสียบสาย AUX USB ได้นะ แอร์ อนาล็อกปรับมือ ด้านล่างมีช่องชาร์จไฟให้นะครับกล้องหน้านะครับ อันนี้ผมแถมให้นะครับ ให้เลยนะครับ ติดไปกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหนังจากโรงงานแอร์แบ็กคู่หน้า พวงมาลัยแบบ multifunction นะ control เครื่องเสียงเครื่องเล่นได้ปกตินะครับ อันนี้เราตรวจเช็คตรวจสอบให้เรียบร้อย เบาะผ้าเดิมโรงงานสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ไม่มีรอยชำรุดนะของตัวเบาะนะครับ คู่หน้านะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนัง นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับเครื่องมือแม่แรงต่างๆเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับผมพรมเพิ่มอะไรเนี่ยมีครบถ้วนนะ ส่วนแผงประตูเนี่ยจะเป็นโทนสีเบจนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะ แต่ว่าด้านข้างจะเป็นผ้านะครับ ระบบ central lock มีให้เรียบร้อยนะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็กระจกก็เป็นออโต้แล้วนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน รถสวยๆเดิมๆนะครับ รถบ้านแท้ๆซื้อสดไม่มีแวตนะ คันนี้ราคาเบาๆนะครับ ใครที่กำลังมองหากระบะดีๆอีกหนึ่งคันไว้ใช้งานก็แนะนำเลยนะครับ คันนี้ไม่แรงผ่อนเริ่มต้นอยู่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ เครื่องยนต์เดิมนะครับ เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ เครื่องดีเซล D4D นะสำหรับตัวนี้นะ ฝาครอบเดิม ฝาครอบดำนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับ ดูได้เลย ภายในตัวเครื่องไม่ได้แต่งนะครับ หรือว่าไม่ได้เติมนะครับ ไม่ได้ผ่านะ เป็นเครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์นะครับผม แล้วก็ตัวนงตัวน็อตต่างๆเนี่ยเดิมนะครับ ไม่มีแกะรอยแต้มรอย QC เดิมนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับ ตัวคันด้านในนะครับ คานด้านในเดิมน็อตเดิมสีเดิมไม่มีผิดเพี้ยนนะครับฝากระโปรงเดิมแท้ศูนย์นะครับน็อตเดิมนะครับผมแก้มซ้ายขวาไล่มาเลยนะครับของเดิมอ่ะตาปั๊มนะครับฝากระโปรงก่อน ฝากระโปรงเดิมนะครับตาปั๊มชัดเจนนะสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะครับผมคานหน้าแก้มซ้ายขวานะครับของเดิมนะครับตัวลงตัวเลขอยู่ครบเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยคมชัดนะครับเม็ดอาร์คหุ่นยนต์คมชัดแบบนี้เลย นะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับแผ่นเพจเดิมแท้ศูนย์ นะครับแผ่นเพจเดิมแท้ศูนย์ไม่มีรอยชำรุดนะหัวนงหัวน็อตไม่ได้แกะนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ที่เดิมนะครับ ไล่มาเลยนะครับแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงด้านซ้ายด้านขวาน็อตเดิมหัวน็อตเดิมไม่มีแกะนะครับสติกเกอร์บนฝากระโปรงก็ของเดิมครับผมใครที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังตามหานะครับรถรุ่นนี้อยู่นะครับก็มีอีกหนึ่งคันสวยๆมานำเสนอนะครับผมก็เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับใครที่สนใจเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะครับติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นสำหรับวันนี้ผมไอธอร์ออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ